สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิกและ FC ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 22 ครับ พฤษภาคม 2568 มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ในศึก เพชรยินดีมวยไทยพรีเมียม ถ่ายทอดสดทางช่อง True for You 24 เวลา 18 นาฬิกา ฝากไว้ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ หรือท่านใดนะครับอยากได้ข้อมูลมวยดีๆ อยากได้ทีเด็ดแบบพรีเมียม ก็ add ไปที่ @mt08 หรือเพิ่มเพื่อนนะครับ ID Line มีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 ท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆ จากทีมงานทางช่องของเรานะครับ คลิปนี้ก็มาเริ่มมาเลยนะครับ คู่แรกนะครับ ทับหน้าสอเปรมบุตร 15 ปี 165 เซนเป็นมวยจากจังหวัดราชบุรี ชกมวยมาแล้ว 40 กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ 50 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรปตอแถวแจ้งวัฒนะ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าทัพหน้าก็ชนะคะแนนเจ้าท้าชนเล็กเกียรติชัดชัย ชนะคะแนนเจ้าสิงห์ชุมพลนอนุวัฒน์ยิม คู่ชกของเจ้าทัพหน้าก็คือเจ้าขวัญใจเกียรติชัยยุทธ 19 ปี 160 เซนเป็นมวยจากจังหวัดสงขลา ชกมวยมาแล้ว 50 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆก็ 45 กิโล ซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติชัยยุทธจังหวัดสงขลา ฟอร์มล่าสุดของเจ้าขวัญใจก็แพ้คะแนนสิงห์ทองน้อยขวยบางคอแหลมชนะทีโอยกที่ 3 บั้งไฟพิฆาต และก็ชนะทีโอยกที่ 5 สิงห์ชุมพลนออนุวัฒน์ยิม คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมทับหน้าก็ประเภทซ้ายฝีมือครบเครื่อง ดักเตะดักแทงเข่าในไม่ลูกขวางหน้าได้รูปร่างช่วงชก ส่วนเจ้าขวัญใจก็ประเภทเปิดเกม เตะขาต่อยหมัดเจาะยาง หัวจิตหัวใจดีบูดุดันนับ แต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกนะครับ คู่นี้นับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงไว้ที่เจ้าทับหน้าสอเปรมบุตรนะครับ คู่ที่สองนับหยกมรกต หรือหยกมงคลอึ่งอุบล 16 ปี 170 เซนเป็นมวยจากจังหวัดอุบลชกมวยมาแล้ว 50 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ 55 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าหยกมงคลก็เสมอกับเจ้าเพชรสีแดง สิทธิเจริญทรัพย์ชนะทีโอยกที่ 3 ศักดิ์ประมวลหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิ แพ้คะแนนเจ้าเพชรนาคา สิทธิเจริญทรัพย์ คู่ชกของเจ้าหยกมงคลก็คือเจ้าล้านก้าเกียรติชัยยุทธ 22 ปี 170 เซนเป็นมวยจากจังหวัดปัตตานี ชกมวยมาแล้ว 60 ครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าล้านก้า ก็ชนะคะแนนเจ้าเพชรบ้านดุง โรงเรียน เทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรชนะทีโอยกที่ 2 ซุปเปอร์จิ๋วหจกสงวนชัย ชนะคะแนนเก้าเจริญดวงบุญลานามวยไทย คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมต้นๆนี่หยกมงคลก็ประเภท เปิดเกม ปั้มรัดฟัดตีบูดูดันส่วนเจ้าล้านกล้าก็ประเภทจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงขวางหน้าฟันศอกคู่นี้ต้นกับปลาย ผมชอบเสียดสีปลายๆนะล้านกล้าจะดีกว่านะครับชอบไปที่เจ้าล้านกล้านะครับแล้วก็คู่ที่3นะทรงเดชเพชรนาคา23 ปี 175 เซนเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ชกมวยมาแล้ว40 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ63 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรนาคาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าน้ำตาลเดือดเกียรติจัดชัยแล้วก็ชนะคะแนนน้ำตาลเดือดเกียรติจัดชัย แพ้ทีโอยกที่3มณีแดงไฟเตอร์มวยไทย คู่ชกของเจ้าทรงเดชก็คือเจ้าหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนโลยีหลวงปู่สวง22 ปี 175 เซน เป็นมวยจากจังหวัดศรีสะเกษชกมวยมา100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆก็53 กิโล ฟอร์มล่าสุดชนะทีโอยกที่4มัจจุราชปอพงสว่าง แพ้คะแนนเจ้าฝรั่งขมปอคนคันดีแล้วก็แพ้คะแนนเจ้าสมิงทอง เพชรเกียรติเพชรคู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมทรงเดชก็ซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะตั้งบังโต้ตั้งรับจับทาง หนึ่งภูสิงห์ก็ซ้ายเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงเข่าในไม่ลูกขวางหน้าฟันศอกหัวจิตหัวใจดีกว่านะครับคู่นี้นะผมชอบไปที่เจ้าหนึ่งภูสิงห์นะครับแล้วก็คู่ที่4นะครับจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมือง16 ปี 165 เซนเป็นมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ชกมวยมาแล้ว100 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ52 กิโลซ้อมอยู่ที่ค่ายนุ้ยสี่มุมเมืองฟอร์มล่าสุดแพ้คะแนนเจ้าพายทองคำแอสสันป่าตอง แพ้คะแนนเจ้ารักภูหลวงเดชเพชรสีทองแล้วก็แพ้คะแนนเจ้าเสือภูมิชอโชค อำนวยการช่างคู่ชกของเจ้าจอมโหดก็คือเจ้าเสือดำอเพชรขุนศึก18 ปี 165 เซนชกมวยมาแล้วก็60 กว่าครั้งเป็นมวยจากจังหวัดยโสธร น้ำหนักปล่อยๆ51 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเสือดำก็ชนะคะแนนเจ้าขุนหารดาบทิศบังลักชนะทีโอยกที่4ลุ่ง 3B กอดิศักดิ์หรือกวยบางคอนแหลมแพ้คะแนนเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยว คู่นี้นะความน่าจะเป็นของเกมจอมโหดก็เพศซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะตั้งเข่าในไม่ลูกขวางหน้าเหลี่ยมตัวดีส่วนเจ้าเสือดำก็เพศเตะซ้ายต่อยซ้ายบูดูด้านหัวจิตหัวใจดี คู่นี้นะครับผมชอบสมองมวยของเจ้าจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับน่าจะสกัดทางดังของเจ้าเสือดำได้นะครับ แล้วก็ทีเด็ดติดดาวผมนะครับคู่แรกนะชอบที่เจ้าทับหน้าคู่ที่2ชอบที่เจ้าล้านก้าคู่ที่3ชอบที่เจ้าหนึ่งภูสิงห์แล้วก็คู่ที่4ชอบที่เจ้าจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับอย่าลืมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้า1วันนะครับคู่มวยอาจมีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนได้นะครับถ้าเกิดว่ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนผมก็จะอัปเดตข้อมูลนะครับไปที่ช่องทางของเรานะครับเพียงท่านแอดไปที่ @mt108 นะครับหรือเพิ่มเพื่อน ID Line นะครับมีแอดนำหน้าก็ตามด้วย mt08 นะครับท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลมวยในแต่ละวันของเรานะครับคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยครับจากลาไปเลยครับสวัสดีครับ